สวัสดีค่ะ จากบริษัท ABC Builder จำกัดสร้างบ้านมั่นคงต้านแผ่นดินไหวดีไซน์ญี่ปุ่น สร้างเสร็จภายใน 120 วันนะคะ วันนี้จะมีข่าวดีๆมาบอกค่ะ เราจะจัดงาน Grand Opening กันนะคะ ที่นี่ The Jazz รามอินทราชั้น 2 นะคะ วันที่ 14-16 สิงหาคมนี้นะคะ ในเรื่องของบ้านสำเร็จรูปทั้งหมดจะมาคลายข้อข้องใจทั้งหมดเลยเกี่ยวกับบ้านสำเร็จรูปนะคะ ที่ทุกท่านสงสัย อย่างยกตัวอย่างเช่น วันนี้พอพูดถึงเรื่องว่าบ้านสำเร็จรูปปุ๊บทุกคนจะไปคิดว่าตัวเองจะต้องต่อเติมภายหลังทันทีถูกต้องไหมคะซึ่งจริงๆแล้วถ้าบอกว่าวันนี้บ้านสำเร็จรูปเป็นบ้านก่ออิฐทุกคนก็อาจจะไม่ได้คิดว่าในอนาคตตัวเองจะต่อเติมอะไร ดังนั้นค่ะวันนี้เราจะมาพูดคร่าวๆให้ฟังก่อนที่จะไปเจอกันในงานนะคะ ว่าในงานเนี่ยจะเจอในเรื่องของเราจะบอกเทคโนโลยีนะคะของบ้านสำเร็จรูปที่มาจาก SCG Building Tech นะคะมีวิดีโอให้ชม มีสเปควัสดุของจริงให้ชมนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่า สิ่งต่างๆ เงื่อนไขต่างๆ เกี่ยวกับบ้านสำเร็จรูปมันไม่ได้เยอะอย่างที่ทุกท่านสงสัยเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้มีลูกค้าโทรเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ สอบถามว่าอ้าวแล้วบ้านสำเร็จรูปเนี่ยเขาต้องการจะแขวนทีวีเขาต้องการจะติดแอร์เขาต้องการจะทำ built-in เขาทำได้หรือเปล่า อย่างนี้นะคะเราจะบอกว่าให้ทุกท่านนะคะ คิดว่าบ้านสำเร็จรูปมันก็คือบ้านปกตินี่แหละค่ะ แต่แค่ว่ามันประกอบจากโรงงานนะคะ ข้อเดียวเลยค่ะที่มันทำไม่ได้ก็คือคุณจะไปเจาะประตูนะคะ เพิ่มภายหลังยกตัวอย่างเช่นทำห้องนี้แล้วอยากจะเปิดประตูนี้ออกไปข้างนอก แล้วเจาะประตูช่องใหญ่ ๆ ที่ผนังอันนั้นทำไม่ได้ ซึ่งถ้าเป็นบ้านทั่วไปก่ออิฐฉาบปูน บริษัทรับสร้างบ้านเขาก็ไม่แนะนำอยู่ดีถูกต้องไหมคะ เพราะว่า เราไปเจาะปุ๊บผนังมันก็ช้ำหรือ 2 มันอาจจะเกิดรอยร้าวตามมุมเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ เพราะเราไม่ได้เตรียมพวกเหล็กพวกอะไรรองรับตรงนั้นไว้ ดังนั้นค่ะ สิ่งที่ ไม่ควรทำเนี่ยมันก็จะเหมือนกับบ้านก่ออิฐฉาบปูนทั่วไป อย่างที่ 2 ก็คือสมมุติวันนี้คุณอยากได้ครัวไทยด้านนอก คุณต่อเติมคุณยึดได้ไหม คุณสามารถเอาโครงหลังคายึดกับตัวผนังก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เราอาจจะตอกเข็มรอไว้นะคะ เพื่อ support ตัวโครงสร้างด้านหลัง ซึ่งจริงๆแล้วค่ะเราสามารถจะบอก condition ต่างๆ ที่คุณอยากจะทำภายหลังยกตัวอย่างเช่น คุณอยากต่อเติมครัวด้านหลัง เราอาจจะฝัง plate เพิ่มไว้ให้หน้างานเลยรอคุณรองรับนะคะ หรือว่าถ้าคุณอยากจะไปเจาะแอร์คุณก็สามารถทำได้ปกติ ถ้ามาในงานเราจะมี reference ให้ดูเลยค่ะว่า บ้านที่เราเคยทำเนี่ยสามารถเจาะ ในส่วนของทีวีนะคะ ตู้ built-in หรือคุณจะยึดตู้ใหญ่ ๆ ก็ทำได้ปกติเลย หรือแม้กระทั่งรางม่านก็ทำได้นะคะ เพราะว่าบางท่านสงสัยอย่างสมมติยกตัวอย่างเช่นในห้องน้ำอยากจะเป็นช่องระบายอากาศติดพัดลมดูดอากาศก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าจะเป็นช่องเล็กๆไซส์เท่ากับ พัดลมระบายอากาศถูกต้องไหมคะ ดังนั้นค่ะถ้าเรา อยากจะได้บ้านที่รวดเร็วคุณภาพสูงเราต้องศึกษาข้อมูลและเปิดใจกับมันค่ะแล้วในงานค่ะคุณจะไม่ได้มามือเปล่าแน่ๆคุณจะได้รับโปรโมชั่นดีๆซึ่งเดี๋ยวเราจะประกาศทาง Facebook เว็บไซต์ออกไปนะคะซึ่งคุณจะได้บ้านที่ได้คุณภาพจาก SCG Building Tech เป็นที่เดียวนะคะที่เราร่วมมือกันนะคะกับ SCG Building Tech เสิร์ฟบ้านสำเร็จรูปจากโรงงานคุณภาพสูงถึงที่ดินของคุณเลยซึ่งปกติ SCG เขาจะทำเป็นลักษณะเป็นโครงการหนึ่งแบบเนี่ยเขาต้องทำเป็น10 หลังแต่สำหรับ ABC Builder เราเสิร์ฟถึงที่ดินคุณเลยนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะ 14-16 เพื่อจะได้รับโปรโมชั่นดีๆนะคะได้รับชมบ้านแล้วมาลงทะเบียนค่ะเพื่อไปชมบ้านตัวอย่างกันนะคะสำหรับวันนี้เราให้ข้อมูลไว้เท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะเราจะมาบอกอีกว่าในงานคุณจะได้รับอะไรบ้างสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ